มา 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 มาดู เนื้อสวยไหมทุกคน เนื้อสวยบ่ อันนี้ก็คือขี้เพี้ยต่อบี ขี้เพี้ยนี่แซ่บสุดนี่ เพิ่นบ่ได้ผสมน้ำเนาะ นี่ อันนี้เลือดเนาะ โอ้ เลือดเป็นวุ้นพร้อม คักคือกัน อันนี้ผ้าขี้ริ้วเนาะ แซ่บคักคือกัน โอ้โห มาดูตับ ตับ ตับ โอ้ ไปคิวแรก ไปคิวแรก หันหน้ามาดิ เอาซะบ่นี่ ใจเย็นๆ เดี๋ยวให้นางเอกของเฮามาจัดการ อันนี้ไส้เนาะ ไส้ อู้ อันนี้ไส้นี่ก็แซ่บสุดเพื่อน อันนี้เนื้อ งามบ่งาม มึงเอาซะเนื้อ แต่เฮาต้องหลืบออกก่อนเนาะ หลืบพวกมันออกก่อนเนี่ย เอามึง อันนี้พวกมันเราต้องหลืบออก เพื่อให้เนื้อมันแซ่บเวลาเฮากิน หลืบออกไปเลย ไม่ต้องเสียดาย เฮาจะกินแต่เนื้อเค็งๆ มันเนาะ ยังแซ่บ เบิ่งส่ำนี้ก็ฮู้ว่างามบ่งาม เบิ่งดู นางเอก งามบ่ งามบ่ แดงอำชำ งามบ่ อ่ะ เนื้อเรียบร้อย อันนี้เสือร้องไห้เลยนี่ เสือร้องไห้ งามๆ เสือร้องไห้แข็งๆ แข็งๆ แข็งนี่แซ่บหลาย อันนี้คันแทนา เขาเอิ้นคันแทนา อยู่ลาวเอิ้นหยังบ่จัก แต่อยู่ลาวอันนี้เอิ้น 3,000 หลืบนี่ 3,000 หลืบ บ้านเฮาเอิ้น 30 กีบ หรือผ้าขี้ริ้วเนาะ อันนี้เสี่ยงจี้ ไข่หลังของมัน อยู่จีนเอิ้นเสี่ยงจี้ อันนี้แซ่บคักคือเก่า แต่ก่อนเฮ็ดเฮาต้องหลืบตัวนี้ออกก่อน บาดนี้มาเบิ่งผมเฮ็ดแจ่วแล้วบัดทีนี้ เฮ็ดแจ่วขอเป็นคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้มาเบิ่งว่าเนื้องามบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจอ้ายใหม่ครับผม